คุณเคยได้ยินเรื่องอาถรรพ์ของห้องหมายเลข สี่ศูนย์สี่ บ้างหรือเปล่า
ถ้าพูดถึงเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมต่างประเทศเขาจะเชื่อเรื่องชั้น สิบสาม เลข สิบสาม แต่ถ้าเป็นทางฝั่งบ้านเราก็แล้วกันนะครับ ส่วนมากชั้นที่จะเจอผีอะครับจะหนีไม่พ้นชั้น สาม กับชั้น สี่
ถ้าเราไปที่ชั้น สี่ เลยเนี่ยมันจะมีหมดเลย อย่างที่บอกมี สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สาม สี่หนึ่งสาม อะไรแบบนี้มันก็จะเป็นเรื่องเล่าในรายการ The Shock เนี่ยเยอะแยะเลยครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเล่าที่เราได้ฟังมาเรื่องในห้องพักเรื่องในโรงแรมพอมันเป็นเลขสี่อะครับเลขสี่มันจะไปแตะความเชื่อของของคนจีนอะสี่ก็คือซีซีก็คือตายเลขสี่เลขซีเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับคนตายหรือเปล่ามันมักจะมีประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมฆ่าตัวตาย
ส่วนมากมันจะตรงกับบันไดตรงกับทางออกจากลิฟต์ตรงกับทางสามแพร่งมันมักจะมีเรื่องเล่าที่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบเหล่านี้หรือเปล่าถ้าถามว่ามีไหมมีมี
และพลังงานลี้ลับที่พิสูจน์ไม่ได้ของเลขสี่นี้ก็ได้ผูกเข้ากับจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่องใหม่จาก จี ดี เอช สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรันราวกับเรื่องบังเอิญ
จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้มันก็เริ่มมาจากจริงๆแล้วเราอ่ะมีความอยากทำหนังผีตลกเราอยากกลัวไปด้วยและขำไปด้วยผีก็ต้องผีจริงจังตลกก็ต้องตลกสุดๆมันเป็นเรื่องของกลุ่มคนที่เป็นนักรีโนเวทบ้านที่ตุกติกฮะเอาบ้านที่มันมีประวัติมาย้อมแมวขายแต่วันหนึ่งมันมีเหตุให้เขาจำเป็นต้องรีโนเวทโรงแรมแล้วก็เป็นโรงแรมที่ทุกคนล่ำลือกันว่ามีผี
ที่นี่เคยมีคนตายใช่ไหมครับ
ผมไม่หลอกขายที่ที่มันมีผีสิงหรอกครับ
เฮียเฮียอะไรล่ะเฮียเฮียเยี่ยมครับชั้นนี้มีแต่ห้องเยี่ยมๆทั้งนั้นเลยครับ
เขาก็จะไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่เขาพิสูจน์ไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ไม่กลัวเลยจนกระทั่งพอเขาได้เจอกับตัวจริงๆเนี่ยเขาก็รู้อ๋อผีมีจริงว่ะ
ซึ่งถ้ามันเป็นคนปกติทั่วไปมันคงจะรู้สึกได้แล้วว่ามันไม่ควรไปยุ่งมันต้องกลัวผีนี่ไม่ใช่มันสู้กลับอ่ะ
ผมจะให้หมอผีทั่วโลกเนี่ย มันลากคอคุณออกไปเลย
ชอบที่นี่
มันก็เลยเป็นเรื่องราวของคนและผีที่ต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงที่มั่นสุดท้ายในชีวิตที่ชื่อว่าสุขีนิรันดร์
นมัสการเลย
โอ้ยดู โหด
หยิบมีดวิ่งไล่แทงเราอะ
พระก็เอาไม่อยู่
มาทั้งเสียงทั้งมาเป็นตัว
เรียกว่าเถิดเทิงกันเต็มที่เลยครับ
ห้องเหี้ยอะไรเนี่ย
กูจะแบบขำดีหรือจะสะดุ้งดีวะอะไรเงี้ยพี่เลยเรียกมันว่าสนุ้งแล้วกัน
มันมากเลยผมอยากให้จับตาดู
เตรียมพบความฮาไม่อั้นความมันแบบตะโกน สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรัน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์